2คือเซรั่มก็คือ มันจะซึมซับได้มากกว่าดีกว่านะครับแต่ก็ ยังอยู่ใน TP Skin อยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ครีมกันแดดนาที3นะครับ ต่อมาก็ครีมอาบน้ำใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือครีมอาบน้ำก่อนนะครับเจลล้างหน้าก็คือเกี่ยวกับหน้าก่อนนะครับ ต่อมาก็เรื่องทานเรื่องน้ำดื่มนะครับเพื่อสุขภาพ นะครับแล้วก็ กาแฟแล้วก็โกโก้นะครับผมนะครับซีบัคทอน นะครับ จากนั้นก็จะไปเป็นสบู่มาล่าสุดนะครับ ตามก่อนนี้ก็จะมีเสื้อนะครับมีเสื้อ นี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับที่ทำให้ลุงป้า มีโอกาสในการต่อสู้ในชั้นศาลทุกวันนี้ นะครับ และมันยังไม่จบ นะครับยังมีต่ออีก นะครับดังนั้นคุณภาพของสินค้าไม่ต้องห่วงครับ ถึงตรงนี้แล้วตรงไปตรงมาลุงป้าทำตรงไปตรงมา ถ้าจุดนี้มันมีปัญหาคงพวกมันคงเล่นการงานไปนานแล้ว จริงๆมันอยากให้ลุงป้าไม่มี เงินในการต่อสู้ นะครับ เพราะว่าสินค้านี่แหละครับทำให้ลุงป้านะครับทำทุกอย่าง กิจกรรมทุกอย่างแล้วก็ ทำให้ อยู่ในความเจริญ นะครับแล้วก็ได้ทำให้ได้ทำบุญทำอะไรต่างๆมากมาย นะครับดังนั้น TP Skin จึงสำคัญที่สุดบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จึงสำคัญที่สุด สำคัญมาก ถ้าไม่มีคือจบเลยนะ ไม่มีคือจบเลยนะครับ มันจะเล่นงานทุกเรื่องนั่นแหละครับดังนั้นก็ถือว่าผมเชื่อว่าบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์เนี่ย เป็นสิ่งที่มาทันเวลา นะครับ เพราะ TP Skin นี่แหละครับบริษัท แบบครอบครัวนี่แหละครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเขายิ่งโกรธลุงป้ามาก ที่บังอาจ สามารถ มาต่อสู้ในชั้นศาลได้ ทางนู้นก็ต้องปรับขบวนทัศน์ของเขานะฮะปรับกระบวนการของเขา นะครับเพราะว่าลุงป้าไม่รับสารภาพ ลุงป้าไม่รับสารภาพนะงั้นสิ่งที่จะปิดจ็อบมันก็ไม่ได้ สังเกตนะครับ มันมีหลายครั้งผมพูดเรื่องนี้ว่า ถ้าคนกระทำผิด จิตใจสำคัญที่สุดครับจิตใจสำคัญที่สุดเนี่ยเหมือน ผัวฝรั่งของคุณนรไทยเนี่ย เมื่อมันฆ่าแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ จิตใจมัน เป็นฆาตกรแล้วเนี่ยต่อให้สำนึกผิดสำนึกอะไรมันก็ต้องพยายาม ที่จะโกหกโกหกโกหกไปก็ไม่เนียนนะครับ มันต้องมีประจักษ์พยาน มันต้องมีคนเห็นมันต้องมีสิ่งที่คาใจมันต้องมีเหตุ ในที่สุดแรงจูงใจก็คือ มันต้องมีเหตุแรงจูงใจ เขาก็พูดว่าแรงจูงใจก็คือเกี่ยวข้องกับหึงหวง ผู้หญิงหึงหวงเหมือนผู้ชายจะตีจาก ผู้ชายจะไป เป็นเหตุก็คือผู้ชาย จะขอไปพัทยา นั่นคือเป็น คืนสุดท้ายของน้อง คุณอรไทย นะครับ หึงหวง แปลกใจว่าเขาเป็นคนที่ว่า ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในไทยเป็นคนเดียวๆคนเดียวทำไมจึงกล้าทำขนาดนี้ เขาเคยมีประวัติอาชญากรไหมเนี่ย ถ้าจะมองเรื่องวิบากกรรมก็หมายความว่าเขาคงเป็นคู่ร่วม ร่วมกรรมกันมาแต่ก่อนชาติปางก่อนชาติไหนก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าคนอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วมาเจอกันแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาฆ่ากันเนี่ยมันไม่บังเอิญนะครับ ก็เป็นว่าคนคนนี้เขาก็จะ ได้ทำบาปอย่างรุนแรงไปเรียบร้อยแล้วข้ามรถบาปนรกนะครับนะฮะ ดังนั้นจิตใจคนที่ฆ่าคนเจตนาฆ่าคนเนี่ย ยังไงมันก็อยู่ไม่ได้แหละครับมันจะระแวงระวังไปหมด คนพวกนี้จะชอบอยู่เงียบๆคนฆ่าคนจริงๆจะอยู่เงียบๆไม่มีใครมาสุงสิงกับใครหรอกครับ นะฮะ มันเป็นอย่างนี้ มีอะไรอีกอ่ะ ส่วนมาก ถ้าเป็นคนฆ่าคนจริงๆเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับจิตใจมันไม่ใช่ เครื่องจักรเครื่องยนต์ครับที่จะไม่มีความรู้สึก ตนเองก็จะรู้สึก ทำผิดมันจะ พยายามจะโกหกกบเกลื่อนอย่างไรก็ มันก็มีพิรุธ คนแบบนี้จะไปทำบุญทำทานไม่ได้จะทำความดีไม่ได้ มัน ควบคุมจิตใจตัวเองว่าฉันไม่ใช่คนฆ่าไม่ได้ ทำกุศลไม่ได้ ทำความดีไม่ขึ้น เพราะบาปมันคุมเขาอยู่ ดังนั้นถ้าคนทำผิดจะทำบุญทำกุศลไม่ได้ ถ้าคนฆ่าคนนะ ต่อให้มีส่วนรับรู้ฆ่าคน ก็ไม่อยากไปไหนแล้วล่ะครับ อันนี้ยืนยัน ผมทฤษฎีนี้ผมว่า มันมีทฤษฎีของ มันมีทฤษฎีย้ำนะย้ำนะ มันเป็นไปตามทฤษฎีของตำรวจสากลครับ อันนี้เหมือนกัน คนที่ลงมือฆ่า จะไม่กล้าไปหา นี่ก็คือนายโรแลนด์ไม่กล้าไปหา ไม่กล้าไปตามหาเมียครับ ไม่ตามหาเมีย เขามางมก็ไม่ไปดู เขา มีอะไรก็ไม่ไปดูไม่ไปช่วยใดๆเลยครับเป็นไปตามทฤษฎีเลยฮะ ฆาตกรเนี่ยมันจะไม่อยากเห็นอยากไม่เห็นไม่อยากเห็น ไม่อยากเห็น เขาก็งงว่าเฮ้ยเมียอ้างแต่ว่าเมียหายเมียหาย กับไม่กระตือรือร้นที่จะหาไม่ไปหา ยังโกหก นี่คือมันเป็นไปตามทฤษฎีครับฆาตกรเนี่ยจะไม่ไปดูศพ จะไม่ไปดูศพ เนี่ยโรแลนด์เหมือนกัน ครอบครัวเขาก็งงอ้าว บอกแต่ว่ามาเถอะมาเถอะอยู่ที่ไหนได้ถ้าเห็นข่าวนี้ก็ให้กลับมา เจ้าหน้าที่ตำรวจไปงมหาให้ก็ไม่ไป ไม่ไปดู มันเป็นเหมือนกันทั้งหมดครับ คนที่ลงมือฆ่าจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดฆาตกรจะไม่กล้าดูศพ บุคคลที่ตัวเองฆ่าครับ นะฮะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติเลยนะ มันเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แต่มีโฆษณาค่ะอาจารย์ สวัสดีครับคุณวิภาครับคุณเชอริบุ๊กส์นะครับผมนะคุณสกลคุณ วัลภานะครับผมนะครับ คุณสกลนะครับผมนะฮะคุณวิภาเนาะ ไม่เตือนจริงครับช่องผมมันโดนนะฮะ ช่องผมมันโดน มันแค่ไม่ปิดเฉยๆครับมันไม่เตือนใครเลยนะครับ เนี่ยผมพูดมาเนี่ยมีคนรู้จัก59คนเนี่ย ไปกันใหญ่นะฮะ ก็ฝากท่านกดลองกดออกนะครับแล้วก็กดเข้าใหม่นะ ลองกดออกกดเข้าใหม่ครับมันไม่เตือนให้เลยครับ YouTube นี่มัน แสบจริงๆฮะ YouTube แสบ ดังนั้น เหลือ10คนนะฮะ ผมจะไปรายงานออกแล้วกัน คนที่ดูดของผมอยู่เหลือ10คนผมจะไปรายงานแล้วกัน นะผมยังคาไว้10คนด้วยความเมตตาสงสารดังนั้นผมจะไปรายงานแล้วกัน นะครับ นะผมต้องใช้มุกนี้นะผมต้องรายงานแล้วนะครับเพราะว่าช่องผมกำลังแย่10คนผมปล่อยอยู่เขาไม่แก้ไขครับผมจะไปขอรายงานเลย เขาหาว่าผมซูเอีย นะครับ นะฮะอ้าวคุณต่อ ต้องหาวิธีแก้นะครับเพราะว่าช่องผม ต่ำกว่า100วันนี้ต่ำกว่า100หมดเลยนะต่ำกว่า100หมดเลย นะครับ บางทีเครียดคิดมากก็เครียดนะฮะ อ่ะมาดูต่อครับ ฆาตกรจะไม่กล้าดูศพใช่ครับคุณเหงียนฟ้าครับนี่เหมือนกันจะๆเลยครับ เฉยเมยเลยนะ จะอยู่แต่ในบ้านครับจะอยู่แต่ในบ้าน ที่มันไปไหนไม่ได้เพิ่งรู้ว่าตำรวจยึดพาสปอร์ตครับตำรวจเพราะว่าทำไมต้องยึดครับ หนึ่งมันยังไม่ชัดเจนสอง ความสงสัยมันมีเด่นชัดอยู่คนเดียว นะเพราะว่า ลักษณะต่างๆเนี่ย นะครับ มันเดา มันไม่มีผู้ใดน่า สนใจเนี่ย ญาติพี่น้องก็บอกว่าน่าจะเป็นก็เลยเอาพาสปอร์ตไว้ก่อน อ๋อที่ไม่หนีเพราะไม่มีพาสปอร์ต นะครับ คนร้ายไม่กล้าดูศพจริงๆครับ ส่วนคดีอื่นจะมีคนไม่กล้าดูศพหรือเปล่าผมไม่รู้ มันเป็น อันนี้ทฤษฎีนี้บ่งบอกว่าชัด คือมันจะมีความคาใจของเขามันจะมีรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้กระทำผิด ต่อให้โหดร้าย เมื่อมันทำไปแล้วก็มันก็จะพยายามโกหกไปเรื่อยๆ จะไม่กล้าดูศพ ไม่กล้าตามหาด้วยครับไม่ตามหาด้วยครับ มันเหมือนบางคดีนะไม่กล้าตามหาครับ จะนั่งอยู่นั่นแหละ จะนั่งอยู่บ้านนั่นแหละครับไม่กล้าตามหาโรแลนด์ก็เหมือนกันครับไม่กล้าตามหาครับไม่สนใจ ญาติพี่น้องเขาถามก็ยักไหล่ เห็นไหมยักไหล่ ถามมากก็เครียดถามมากก็ทำเป็นหน้าบึ้งเหมือนจะโกรธ พอมีคนถามมากก็หน้าบึ้ง นะครับ เพียงแต่ว่า ไม่มีพรรคมีพวก ไม่มีพรรคมีพวกไม่มีใครช่วย ดังนั้นเวลาซักจริงๆเนี่ยในที่สุดเขาก็ รับสารภาพครับเพราะว่ามันคาใจอยู่เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ โกหกไปตลอดครับเพราะว่า ยิ่งโกหกยิ่งแย่ ถ้ามีคำถามยิ่งโกหกมันก็เหมือนกับว่า สิ่งที่เขาทำมันหลอนอ่ะมันจะหลอนอยู่ มันจะหลอนอยู่ นะฮะมันชัดเลยฮะมันชัดเลย เป็นไปตามทฤษฎีหมดเลยครับส่วนอีกคดีนี่เนี่ย ที่ไม่กล้าดูศพดูนั่นดูนี่มันคง มันตรงนะ <laughs> มันตรงตามทฤษฎีเลยนะมันตรงตามทฤษฎีเลยนะครับ คุณจิติมาครับอาจารย์ติดตามดูอยู่ค่ะ คุณจิติมาครับนะอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีก3 ปีก็ ก็คงแย่เนาะ ก็คงจะไม่เห็นอาจารย์เนาะ ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะนะครับ ต้องไปขายขวดขายนั่นขายนี่ <laughs> นะครับก็หวังว่าไม่ทิ้งอาจารย์เด้อนะครับนะ มันไม่มีเรื่องคุยจริงๆครับ เราต้องให้ความร่วมมือลุงป้าครับ อดทนลุงป้าอดทนแล้วก็อดทนเนาะ นะครับ เอานะครับช่างมันนะครับคนไม่ดูก็ช่างมันนะครับ คนน้อยก็ช่างมันเรามาพูดเรื่องของเรานะครับ มาพิจารณาเรื่องโรแลนด์เนี่ย มันเข้าเขา คำว่าฆาตกรชัดเจนครับก็คือ หนึ่ง ขณะทำคนเดียวนะ ขณะทำคนเดียวนะยังกลัวเลยมันต้องหลอนครับ เครียดครับเครียดก็เครียดกลัวจะมีคนรู้ครับดังนั้นจะเก็บตัวเป็นหลัก คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเนี่ยมันจะไม่กล้าไปไหนมากครับจะไปคนเดียวก็ ลำบาก มันไปไหนไม่ได้โรแลนด์ไปไหนไม่ได้ เพราะมันคนต่าง ประเทศ มันมีพาสปอร์ตถ้าพาสปอร์ตคงเพ่นไปแล้วแต่มันก็ฉลาดของมันนะ มันใช้มอเตอร์ไซค์ขนไปแล้วไปทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้เลย ทีนี้ก็มาใช้รถเก๋ง ตำรวจก็ไปค้นแต่รถเก๋งทุกคนก็ไปค้นแต่รถเก๋งหาหลักฐานบนรถเก๋งเนี่ย มันไม่เกี่ยวเลย โอ้โห มันใช้เอารถพาไปมอเตอร์ไซค์ฮะมันมีคนทดลองเอา เพราะว่าเมียตัวเล็กๆเนี่ยนั่งข้างหน้าก้มหัว ก็คือคงจะกอดไปเงี้ย ไปทิ้งที่นา ไร่ข้าวโพดน่ะเป็นนาของ เมียเขาเนี่ยแหละครับที่ซื้อไว้ตอน ได้เงินมาเยอะๆ13 ล้านนะครับ มันจึงคุ้นเคยตั้ง6 กิโล เมื่อทิ้งแล้วก็ขับรถไปอีกไปไว้ที่สระน้ำจากนั้นก็เดินกลับโอ้โห เดินกลับจนมันมีอยู่ ในภาพ มัวมัวอยู่ผ่าน ปั๊มน้ำมันมั้งแต่เขาเห็นว่ามันเดินกระเพกกระเพกขากระเพก คือเดินกลับมาเลยเอารถไปทิ้งแล้วเดินกลับมาบ้าน เอาไปทิ้งเอาไปจอดไว้ที่ริมน้ำเลยนะ ไม่รู้มันคิดอะไร นะครับ แล้วตำรวจพนักงานสอบสวนหรือพนักงานตรวจ เขาเรียกว่าอะไรนะพิสูจน์หลักฐานก็ไปค้นแต่รถยนต์นะโอ้โห ไปดูแต่รถยนต์ครับไม่เกี่ยวเลย ไม่ได้ใส่ถุงใส่กล่องใส่อะไรเลยครับก็คือพาขึ้นไปเฉยๆเนี่ย มันก็ฉลาดนะ นะมันก็บอกว่ามันพลั้งมือ เพื่อไม่ให้คำว่าเจตนาครับ มันจะบอกว่าพลั้งมือเพื่อไม่ให้เข้าข้อคำว่าเจตนาฆ่า แต่ได้ข่าวว่าตำรวจตั้งเต็มที่เลยครับก็คือเจตนาฆ่า แล้วก็อำพรางซ่อนเร้นศพ ก็คือหนักนั่นแหละครับ อำพรางซ่อนเร้นศพ หนักเลย นะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฆาตกรนี่ก็มันก็ไม่ต่างกันเลยนะฆาตกร นะครับต้องเก็บตัว ไม่กล้าไปหาไม่กล้าไปค้นหาไม่กล้าไปค้นหาศพกับคนอื่น ไม่กล้าไปค้นหาศพกับคนอื่น ครอบครัวของคุณอรไทยก็เลยงงว่า ทำไมไม่กล้าไปหาวะ มึงร้องไห้สักหน่อยก็ดีอ่ะ ตาแข็งอยู่เลยตาแข็งอยู่เลยนะตาแข็งเลยนะหน้าเครียดตาแข็ง คนถามไม่ ถามจี้จี้ไปจี้มาก็ทำเป็นโมโห หน้าเครียดตาแข็ง ไม่ไปหาไม่ไปช่วยเหลือ ไม่ไปให้อะไรทั้งสิ้น รอปฏิเสธอย่างเดียว ไม่กล้าไปดูศพ ก็คือไม่กล้าไปหาเนี่ยครับ แต่ให้ไปชี้เนี่ยก็คือ20 กว่าวันครับจนมันเปื่อยเน่าแล้ว จนเปื่อยเน่า นะครับ สวัสดีครับแอตติกกี้ด้วยนะครับคุณเหงียนฟ้าบอกว่าน่ากลัว เดี๋ยวไปชวนหลานมานอนเป็นเพื่อน <laughs> อ๋อไม่น่าพูดเลยนะ เอ้ย คุณเหงียนฟ้ากลัวเลยฟังไปฟังมากลัวเลยนะฮะ นะ คุณคิมูระครับสิครับ ยังจำกันได้ไหม แอดธิดารักคุณคิมูระอ๋อขอบคุณมากครับ แสดงว่าคุณคิมูระ มีการเตือนใช่ไหมฮะหลายคนไม่มีการเตือน <laughs> คุณสายหยุดครับนะฮะคุณรักครับ เอาแล้วคุณเหงียนฟ้าต้องไปพาหลาน <laughs> โอ้ไม่น่าพูดเลยเนาะ ไม่มาถึงหรอกนะเนาะ คุณอรไทยไปไม่ถึงบ้านคุณเหงียนฟ้าหรอกนะนะฮะ นะฮะมาก็ขอหวยเด้อนะมาก็ขอหวย <laughs> นะ ได้เข้าเขานะเข้าเขาบางคดี เข้าเขาบางคดีเต็มๆนะฮะเป็นไปตามทฤษฎีเลยนะ ทฤษฎีสากลนะเป็นไปตามทฤษฎีเลยนะ ฆาตกรจะไม่กล้าไปหาไม่ร่วมหา นะครับ ไม่ร่วมหาแต่ว่าเนื่องจากว่า รับสารภาพก็ต้องรับ ต้องไปชี้ มันเหมือนมีคนเคยพูดว่านี่นะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนร้ายจริงเนี่ยเป็นฆาตกรจริงเขาจะไปชี้บอกว่าเสื้ออยู่นี่เสื้ออยู่นี่ นะเพราะว่า คนอื่นไม่รู้ต้องคนกระทำเท่านั้นที่รู้นะครับนะเขายกตัวอย่าง ผู้ชายข้างๆเขาว่านี่นะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนร้ายนะก็จะพาตำรวจไปชี้ว่านี่ไงอยู่นี่นะฮะ ถ้าไม่ใช่คนเห็นก่อนแสดงว่าเป็นฆาตกรนะฮะโอ้นะ ที่คนไม่สนใจ เพราะว่าที่ใครจะไปสนใจแล้วว่าต้องไปทิ้งในป่า อ้อยนะครับ มันเป็นช่วงที่ นะ คือป่าเป็นป่าอ้อย ในทุ่งนาของผู้ตายด้วยครับที่ซื้อไว้นะครับ ทฤษฎีใช้กับ4กอไม่ได้ค่ะอ๋อ4กอไม่ได้นะฮะโอเคนะครับ4กอถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษนะครับนะฮะ คุณประนอมครับสิครับผมนะฮะคุณประนอมนะครับ ฝากแอตติกี้ด้วยนะครับให้ถึง300เนาะนะครับ ฝากแอตติกี้ถึง300นะครับ น่าจะถึงแล้วมั้งเดี๋ยวผมไปดูก่อน แอตติกี้ได้275ครับ เหลือ25คนนะครับผม แอตติกี้เหลือ25คน ก็จะถึง300นะครับเดี๋ยวผมวางให้เนาะ ฝากแอตติกี้หน่อยนะครับ วางให้แอตติกี้นะครับ ปักหมุดนิดนึงนะฮะ อีก25คนนะฮะถึง300เนาะนะครับโอ้โห นะเพราะว่าคนดู86คนก็คงกดให้หมดแล้วเนาะนะครับ อ่ะต่อมาครับ คุณจุธาทิพย์นะครับผมนะ คุณสุภรัตน์ครับขอบคุณมากครับนะฮะ นี่แหละช่องอาจารย์นะครับช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะฮะ ไม่ถึง100แล้วนะครับไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ นะฮะ ตอนนี้สกลก็หนาวนะครับสกลก็หนาวทีเดียวนะครับ มีฝนตกนะครับ วันนี้ลุงป้าก็ จะพูดเรื่องไปส่งน้องมนโอมนะครับน้องมนโอมแล้วก็แกก็คือพูดเรื่องการทำการบ้านงานส่งนะครับโดยภาษา เวลาลุงเวลาป้า เขาพูดเนี่ยคือเขามีความสุข คือได้อยู่ได้ช่วย ลูกในการ ทำงานเนี่ยถือว่านี่คือ สิ่งที่ขาดหายไปเยอะ ก็ลูกก็ได้อยู่กับพ่อแม่ ในระยะนี้ นะครับมนโอมก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ นะครับเรียกว่าครบหน้าครบตา นะครับ นี่คือจุดที่พวกเราเองก็คิดว่า ลุงป้าได้สละตัวเองมาแล้ว3 ปีนะครับเพื่อทำให้ทุกคนมีรายได้ ไปจับนั่นจับนี่ก็มีการถ่ายทอดถ่ายนั่นถ่ายนี่นะครับ ก็ ในช่วงนี้ นะครับในช่วงนี้ ก็ต้องรอคำพิพากษา ที่ มันทำให้มีเขาเรียกว่าเป็นอย่างอื่นขึ้นมา ก็คือถ้ามีการพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็จะ อาจจะเป็นอย่างอื่นขึ้นมา คำตัดสินอื่นขึ้นมาก็คือมันจะทำให้คำตัดสินเดิมเนี่ยมันคือ หมดไปนะครับแบบนี้เนาะนะครับ วันนั้นก็อาจจะมีความคึกคักมากกว่านี้ ดังนั้นช่วงนี้ก็ลุงป้าก็อยู่ใน ความเป็นครอบครัวนะเป็นอันมากอยู่นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับสนุกสนาน ครับไม่เครียดไม่อะไรเนาะเท่าที่ดูป้าแตนแต่ละวันตอนนี้ป้าแตนก็มีความสุข แบบ เราสัมผัสได้ว่ามีความสุข ในความใกล้ชิดแม้จะมี เขาเรียกว่า ข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับแต่ว่า ดูสภาพที่เกิดขึ้นลุงป้าจะดูมีความสุขดีนะครับนะฮะ ก็ฝากสินค้านะครับ ฝาก FC ที่น่ารักทุกคนสนับสนุนสินค้ามนโอมนะครับสนใจสอบถามได้นะครับนะตามหมายเลขเบอร์นี้เนาะนะครับ <laughs> นะ คุณ คิมูระ ค่ะอาจารย์แอด แท็ก กดให้แล้วนะคะอ๋อแอตติกกี้ <laughs> คุณคิมุระเพิ่งเห็นนะเนี่ยนะนานแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับ พี่สุดานะว่าอาจารย์ลองตั้ง แนวตั้งจะดู จะตะแคงดูสิครับ อ๋อแนวตั้งใช่ไหมฮะแนวตั้งมันจะไม่ได้เงินเลยครับ เอาสัก10 บาท20 บาทก่อน <laughs> นะ เดี๋ยวถ้ามันตัด รายเดือนก่อนก็จะแนวตั้งนะครับเพื่อให้ คนเห็นมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เอาแนวนอนก่อนเนาะ <laughs> แนว